เรื่องของไต้หวันเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นหมากของบรรดามหาอำนาจอีกแล้วนะคะล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่ามีเรือรบของญี่ปุ่นของออสเตรเลียรวมไปถึงของนิวซีแลนด์นะคะล่องเข้าไปที่บริเวณช่องแคบไต้หวันแน่นอนนะคะว่าเรื่องนี้ส่งผลให้จีนไม่ใคร่จะพอใจนักค่ะล่าสุดออกมาประกาศว่าเฝ้าระวังเรื่องของเจตนารมณ์ของการมาล่องเรือในช่องแคบไต้หวันนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวแถลงในวันนี้นะคะว่ากรณีที่เรือรบของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นได้ล่องเข้าสู่ช่องแคบไต้หวันนั้นกองทัพของจีนเฝ้าระมัดระวังในเจตนารมณ์การกระทำของญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิด ถ้อยแถลงของจีนมีขึ้นนะคะหลังจากที่สำนักข่าว NHK และโยมิอุริชิมบุนของญี่ปุ่นรายงานว่าญี่ปุ่นได้จัดส่งเรือพิฆาตเข้าสู่ช่องแคบไต้หวันเป็นครั้งแรกเมื่อช่วงเช้าวันพุธที่ผ่านมาใช้เวลานานกว่าสิบชั่วโมงในการล่องผ่านช่องแคบดังกล่าว โยชิมาสะฮายาชิโฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อมวลชนจากรายงานดังกล่าวเนื่องจากว่ามีความกังวลด้านการทหารและไม่มีรายงานยืนยันจากกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นเช่นกัน ฝากฝั่งของนิวซีแลนด์ก็ยืนยันนะคะว่าเรือรบ HMNZS Aotearoa นะคะได้ล่องเข้าสู่ช่องแคบไต้หวันเคียงคู่กับเรือรบ HMAS Sydney ของกองเรือออสเตรเลียด้วยโดยเจ้าหน้าที่นิวซีแลนด์เปิดเผยกับสำนักข่าว เอ เอฟ พี บอกว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีที่ล่องเรือบริเวณนี้เพื่อตอกย้ำถึงสิทธิในการเดินเรืออย่างเสรี การล่องเรือเข้าสู่ช่องแคบไต้หวันของเรือทั้งสามลำมีขึ้นเพียงหนึ่งสัปดาห์นะคะหลังจากที่เรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงของจีนล่องผ่านระหว่างเกาะของญี่ปุ่นใกล้กับไต้หวันเป็นครั้งแรกซึ่งญี่ปุ่นระบุว่าเรือเหลียวหนิงของจีนนั้นล่องเข้าสู่เขตต่อเนื่องซึ่งหมายถึงพื้นที่ที่อยู่ถัดจากอาณาเขตทางทะเลมีความกว้างไม่เกิน ยี่สิบสี่ ไมล์ทะเลจากชายฝั่งของญี่ปุ่น และเรียกเหตุการณ์ดังกล่าวว่ารับไม่ได้อย่างสิ้นเชิงแต่จีนก็ย้ำนะคะว่าการล่องเรือครั้งนี้ปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ ขณะที่เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาญี่ปุ่นก็ระบุว่ามีเครื่องบินสอดแนมของจีนที่ละเมิดน่านฟ้าของญี่ปุ่นใกล้กับหมู่เกาะทางตะวันตกเฉียงใต้ด้วยค่ะ โยมิอุริชิมบุนยังรายงานอ้างแหล่งข่าวจากรัฐบาลที่ไม่เปิดเผยตัวตนระบุนะคะว่านายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะได้สั่งการให้สถานการณ์ที่ช่องแคบไต้หวันนั้นเป็นเรื่องที่น่ากังวลและชี้ว่าการที่ไม่ดำเนินการใดๆต่อกิจกรรมของกองทัพจีนอาจจะยิ่งเป็นการกระตุ้นให้จีนนั้นมีพฤติกรรมที่รุนแรงขึ้น ที่ผ่านมาสหรัฐและพันธมิตรได้ส่งเรือเข้าช่องแคบที่มีความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเพื่อย้ำถึงสถานะของการเป็นเส้นทางน้ำนานาชาติขณะที่จีนอ้างว่ามีอำนาจเหนือน่านน้ำดังกล่าว ก่อนหน้านี้ค่ะเยอรมนีก็มีการส่งเรือรบสองลำเข้าสู่ช่องแคบไต้หวันเมื่อเดือนที่แล้วด้วยเช่นกัน ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะจีนได้มีการยิงทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ไอ ซี บี เอ็ม ตกลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบสี่ ปี ย้ำว่าได้มีการแจ้งล่วงหน้าให้กับประเทศที่อยู่ในพื้นที่ได้รับทราบก่อนที่จะยิงทดสอบแล้วไม่ได้มีเป้าหมายที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่ญี่ปุ่นก็ชี้นะคะว่าไม่ได้รับการแจ้งล่วงหน้าถึงการซ้อมและแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อกิจกรรมทางการทหารของกองทัพจีนที่มีมากขึ้นต่อเนื่อง อีกทั้งเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะผู้นำของกลุ่มจตุรมิตรควอดนะคะซึ่งประกอบด้วยออสเตรเลีย อินเดีย ญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐ เพิ่งจะประกาศขยายความร่วมมือด้านความมั่นคงในน่านน้ำเอเชียร่วมกันท่ามกลางความกังวลกับอิทธิพลของจีนที่สูงขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN World Today นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์แล้วก็กดแชร์ทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามทุกรายการสด แล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ